อะไรเมื่อกี้คืออะไรไม่รู้ โอเค โอ้ยใครบัง
โอ้ยมันไม่ปวดอ่ะ
มาแล้ว โอเคขอข้ามสักครู่นะเดี๋ยวให้ผ่านก่อน มาแล้วผ่านแล้วเว้ย อย่างง่ายดาย โอ้โอ้
Sorry.
กำลังลงวิดีโอก่อนที่จะลงไป YouTube โอ้ย
ยูทูบไปไหน
ล
เป็นแล้วไง
งก่อนไป YouTube โอ้ย มาเจ็บยังไงก็มาเจ็บ มาเจ็บ มาไงก็มาเจ็บ ผู้เล่น093ผ่านแล้วด่านแรกผมยิง2 ล้าน8 2 2 2 ล้าน 8
เอาอีโทมันไปใส่ไปก่อนเหรอ
เยอะแน่ ขอให้โชคดวง โอ้ easy บอกแล้ว
เยอะเลย
ผ่านแล้ว ขอกินนะ กินมาแล้วโอ้โหแป๊บ
อันนี้หมันนี้ละ
ถึงให้กันเลยครับ มาแล้วโอ้โห ด่านง่ายๆนะเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปกัน เฮ้ยไปก่อน
ตังที่ไหน ตังปิ๋ว ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้โห มาแล้วกำลังเข้าไปเมื่อกี้ ใต้กระจก easy